มาผมตอนนี้อยู่เกม Xtreme Moto กับผม MyMod นะผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอปรับเสียง รู้เสียงเครื่องต้องดังๆเลยว่ะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ setting นะครับผม โอ้ยเงินเยอะจังเลยอ่ะในโปรเงินนะครับผมเราจะมาซื้อรถแบบโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นแม็กปะเนี่ยชี้อย่างเท่ โอ้โหแล้วเข้ากับเสื้อมากเลย ก็คือเราเล่นคันนี้เราไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว คาร์บอนมาอุ้ยลายคาร์บอนเนาะโคตรสวยเขาดู เอาละคาร์บอนนะ แต่มันเป็นสีดำไม่ ผมจะเอาสีอื่นเอาคาร์บอนมันต้องเป็นสีแบบสว่างสว่างหน่อยนะ เอาสีแล้วก็สีฟ้า มันต้องเป็นสีแบบใสๆอ่ะ ตัวมันโอ้โหมัน รู้สึกจะสวยอยู่นะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกัน ไม่ค่อยสวยมากแต่ก็ได้อยู่นะครับ เป็นสี เราสามารถเปลี่ยนสีไอ้นี่ได้เป็นสีควันได้นะครับ pattern คือผมชอบคาร์บอนมากเลยอะ คาร์บอนนี่แหละ เอาสีขาวได้ไหมล่ะ นี่ลายคาร์บอนอู้สวยจัดเลยอะ ไอ้คนขับไม่ต้องเปลี่ยน light สีไฟสีแดงไหม โอเค rim color อันนี้จะเปลี่ยนไหมวะเฮ้ยนี่โอ้โห ชื่อเฟี้ยวจัด แบบนี้แหละนะครับไป ไปขับเล่นกันดีกว่านะครับ Let's ride เฮ้ยเราเอาไปยังไม่ได้อัปเกรดเครื่องมันต้องอัปเกรดเครื่องก่อน โอ้โหเท่มากเลย โอเคมาครับผมเราจะบังการขับ ผมยังไม่ตั้งปุ่มเลยเนี่ย โอ้เท่จัดเลยอะดูดิ เฟี้ยวฟ้าวโอ้เนี่ยเปลี่ยนมุมกล้องให้ด้วยนะ อันนี้มุมกล้องแบบอันนี้หันได้โอเค โอ้เราสามารถ burn ยางได้ไหม burn ยางกดอะไรวะ นี่โอ้โห แบบเอาเรื่องจัดอะ เนี่ย บอกเลยว่า สวยจัดเนี่ยเรา burn ยางให้ดูเลย โอเคมาให้เราไปขับเล่นกันดีกว่านะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มเลยนะนี่อันนี้ยกล้อล่ายกล้อหลัง โอ้ เออขอไปอัปเกรดได้ไหม มันน่าจะมีที่อัปเกรดอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้ ไม่มีหรอ เอาดีไม่มีที่อัปเกรดหรอวะ เฮ้ยมีจริงหรอ โอ้โหไม่มีเฉยวะ อะไรวะเนี่ย เราดูคนคันอื่นกัน อันนี้แบบวิบากนะสวยงามจัด เนี่ย สวยนะอู้รถตำรวจ ผมไม่ใจว่าเขารถมาเพิ่มหรือเปล่านะเกมนี้มันออกมานานแล้ว โอ้โหแต่น่าจะมีเพิ่มอยู่แล้วเนี่ยดูดิ โคตรเยอะ เวสป้านี่ก็สวยนะ เอ๊ะมีโอปะ ใช้ได้อยู่นะแต่คันนี้แบบ จัดต้องจัดคันนี้ สวยจัดนะครับ โอ้สนามบินว่ะ อุ้ย โอเคเข้ามานี้เลยกันนะสำหรับเกมนี้ก็ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างนะลิงก์โหลดก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย